สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องทุกสถานที่ครับไกลๆ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ลำน้ำมูลครับพี่น้อง ที่บริเวณสะพานข้ามระหว่างฝั่งวารินกับฝั่งเมือง ทางแยกใบพัดครับ ณ สถานการณ์วันนี้นะครับ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับน้ำยังบ่ทันขึ้นเท่านี้ครับ แต่ณวันนี้นะครับน้ำถือว่าหลายอยู่นะครับหลาย แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับ ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตก็ยังทรงๆครับ ก็รอดูสถานการณ์อีก 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปถ้าบ่มีฝนตกนะครับในการมาเติมน้ำก็คงสถานการณ์ปีนี้ก็คงจะไม่เยอะนะครับน้ำจะบ่ท่วม แต่ถ้ามีฝนตกนะครับกระหน่ำมาในช่วง 2 3 4 วันที่จะถึงนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเอามาอัปเดตสถานการณ์ลำน้ำมูลนะครับน้ำไหลเชี่ยวครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำมาจากทางเหนือครับพี่น้อง น้ำมาจากทางเหนือครับ เหนือของอุบลราชธานีกายโสธรร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นชัยภูมิล่ะครับพี่น้อง หรือว่ามาจากโคราช บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็มาไหลมาจบกันครับ คือน้ำทุกสายนะครับเพราะว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงกะไหลลงมาสู่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีครับทำให้ปริมาณน้ำหลายพอสมควรล่ะครับพี่น้อง นี่คืออัปเดตสถานการณ์ของเสาร์วันที่ 17 วันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องครับถือว่าน้ำขึ้นเยอะนะครับ น้ำขึ้นหลายนะครับเต็มจรูนะครับ ริมฝั่งที่ว่า2 สัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณเกือบ 2-3 เมตรครับกะขึ้นมาท่วมเรียบร้อยนะครับนี่ราวบันไดที่เคยลงไปนะครับกะท่วม แต่วัดจากปริมาณน้ำมาถึงฝั่งกะยังอยู่ประมาณเกือบ3 เมตร 4 เมตรอยู่ครับ เกือบ 3-4 เมตรกะยังบ่ทันน่าเป็นห่วงณวันนี้ครับแต่ว่าในอนาคตบ่แน่ใจครับหากไม่มีพายุเข้าไม่มีน้ำมาเติมมาเสริมทางเหนือนะครับเพราะว่าจะเป็นเขาจะปล่อยน้ำเขื่อนน้ำหยังลงมาครับถ้ายังปกติก็คงจะทำให้การระบายน้ำเพื่อดันออกสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมคงจะง่ายขึ้นนะครับ ขณะนี้ทางเขื่อนปากมูลก็เริ่มระบายน้ำนะครับ เปิดทุกบานเพื่อระบายน้ำแล้วก็มีเครื่องดันน้ำนะครับ อยู่ฝั่งอำเภอพิบูลมังสาหารล่ะครับพี่น้อง ดันน้ำบริหารจัดการน้ำให้ได้ก็คงจะไม่เข้าสู่วิกฤตจนเกินไปล่ะครับ เอา มื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องครับ นะครับ ณ วันนี้นะครับ น้ำถือว่าขึ้นหลายอยู่พอสมควรครับ แต่ว่ายังไม่ถึงฝั่งยังไม่ถึงวิกฤตแนวสันเขื่อนที่ทางหน่วยงานภาครัฐเพิ่นสร้างขึ้นครับ ตรงนี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ แม่น้ำมูลนะครับ ซึ่งรองรับน้ำจากทุกที่ต่างๆแหละครับ โอ้ยครับ ไหลคักครับพี่น้อง ไหลน้ำไหลเชี่ยวด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามกดไลค์กดเลิฟนะครับ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งรัวๆไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการนำเสนอนะครับ จากช่องมหายศพาเที่ยวครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ